พลัง เป็นหนึ่งเดียว
FM91 Trafficpro.
สวพ91เราพึ่งได้ เป็นสายใยเชื่อมถนนทุกเส้นทางคือน้ำใจโมเพื่อกันไม่เคยจืดจางสวพ91เราพึ่งได้
ที่จิตอาสาใครๆก็มา เหนือกลางอีสานและใต้พี่น้องพึ่งได้ ธรรมะที่ดีสาระที่ดีที่นี่ก็มีเป็นวาไรตี้ เรียนสลึงเพื่อช่วยสังคมใครก็นิยม รถไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก ไม่ใช่เรื่องยาก รักทุกชีวิตไม่ว่าจะมีสักกี่ล้อไม่เคยไม่ท้อ คนหาเงินหาของหายเราจะตามสบายสบาย
ยำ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 ข่าวค่ำ
FM91 Trafficpro.
เอาละค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะ 20 นาฬิกากับอีก 7 นาทีค่ะ กลับมาแล้วก็เดี๋ยวเราอยู่กันในช่วงของยำข่าวค่ำอยู่กับคุณตั้มนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหนูนาครับสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ
ค่ะ
ไลฟ์กันแล้วเช่นเดิม5ช่องทางนะครับแอดมาที่ FM91 Trafficpro นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามกันด้วยนะครับ
นะคะวันนี้แน่นอนนะคะเห็นภาพของเรานี่ค่ะมาอีกแล้วนะคะจริงๆก็ยังไม่ได้ไปไหนหรอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเพียงแค่ว่าเอ๊ะมันไปแอบซุกอยู่ตรงไหนไปตั้งตรงไหนเป็นฐานแล้วก็เราได้ข่าวมานะไปตามรวบได้หรือเปล่าคือมันยังเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
นะคะ
เหมือนจะเบาแต่ก็ไม่เบานะก็ยังมี
โอ้ นะคะคืออยู่ในบ้านเราเลยนะอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยเลยนะคะ
ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็ไปตั้งฐานแบบอยู่ในหมู่บ้านหรูอะไรอย่างนี้ด้วยเพื่อให้แบบดูแล้วอำพรางหรือเปล่าให้ดูแบบ
ก็ ใช่ไหมก็เหมือนแบบเหมือนในแต่ละเคสที่เคยจับกุมก่อนนะเนี่ยบางทีก็พักอยู่ในคอนโดหรู
ค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านหรู
พูลวิลล่าอย่างเงี้ยในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง
อะไรอย่างนี้ใช่ ถูกต้อง
ล่าสุดวันนี้ก็เห็นข่าวนะคะว่าทางตำรวจ191เองบุกไปทลายรังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ
ครับ
ไปจับกุมชาวเวียดนามได้ทั้งหมด27คนด้วยกัน
อืม
เบื้องต้นนะคะมูลค่าความเสียหาย39ล้านบาท
โอ้
ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยึดของกลางได้จำนวนมากด้วยนะคะก็
ใช่ ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงคะคุณตั้มคะ
ก็เห็นบอกว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ191เองเนี่ยเขาได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีกลุ่มชาวต่างชาติเนี่ยคือจับกลุ่มแบบมั่วสุมกันเป็นจำนวนมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจสายตรวจ191ก็เลยมีการลงพื้นที่ฮะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็สืบสวนพบว่า มีบุคคลต่างด้าวเช่าบ้านอยู่จำนวน2หลัง
ค่ะ
ในหมู่บ้านหรูย่านชานเมืองนะฮะก็มีพฤติกรรมเนี่ยคือมันน่าสงสัยอ่ะจึงได้ทำการขอหมายค้นเพื่อทำการเข้าตรวจค้น
เออ
โดยหลังแรกพบ บุคคลต่างด้าว18ราย
ค่ะ
หลังที่2อีก9รายแบ่งนะฮะเป็นหญิง5รายผู้ชาย22รายทั้งหมดก็27รายด้วยกันพร้อมของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือน่าจะคนละเครื่อง2เครื่องก็ว่าไปอันนี้
ค่ะ เออ
116เครื่อง
เยอะมากเขาก็ใช้แบบติดต่อโทรหลอกลวงงี้หรือเปล่า
คอมพิวเตอร์ ประมาณนั้น ใช่คอมพิวเตอร์อีก45เครื่อง
ค่ะ
มียาเสพติดก็คือเคตามีนอีก5กรัม
โอ้การคอลเซ็นเตอร์มียาเสพติดด้วย
ใช่อาจจะมีแบบมั่วสุมบ้างอะไรอย่างนี้นะ
เออ ค่ะ
โดยพฤติกรรมกลุ่มชาวเวียดนามดังกล่าวเนี่ยก็คือเดินทางมาจากฮานอยที่เวียดนามนะครับแล้วก็เข้ามายังประเทศไทยในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วโดยเขาจะใช้วีซ่าก็คือจะเป็นวีซ่านักท่องเที่ยวซึ่งสามารถอยู่ในราชอาณาจักรไทยได้เพียง60วันแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเดินทางเข้าผ่านด่านคลองลึกจังหวัดสระแก้วก่อนที่จะจับกลุ่มกันเพื่อมาทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยนี่แหละนะฮะ
อืม รูปแบบของการหลอกลวงนะคะเขาก็จะใช้แผนประทุษกรรมเดียวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ อืม
romance scam อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โดยเลือกกลุ่มเหยื่อเป็นชาวเวียดนามสร้างโปรไฟล์ใช้รูปหน้าตาดีเป็นคนร่ำรวย
อืม อ่า
ต้องการซื้อที่ดินและประกอบอาชีพ
ครับ
ให้เหยื่อหลงเชื่อนะคะก่อนจะใช้คำหวานหวานล้อมให้ตกหลุมรักก่อนจะหลอกให้โอนเงินตามภารกิจต่างๆที่วางเอาไว้
อืม ครับ
ออกกลอุบายอาทิมีหนี้สินต้องชำระนะเพื่อให้เหยื่อเกิดความเห็นใจ
อืม
โอนเงินมาช่วยเหลือฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สำหรับช่องทางที่ใช้ในการหลอกลวงเหยื่อก็ผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งซึ่งเป็นแชทไลน์ของประเทศเวียดนามเขา
อ๋อฮะ
นะคะอันนี้คือมาตั้งฐานในไทยเป็นคนเวียดนามหลอกเวียดนามนะแต่ก็มาตั้งฐานในบ้านเราไงเฮ้ยมันก็ไม่ได้นะอย่างนี้
อืม ครับ ใช่
ใช่ไหมล่ะตรวจสอบพบว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำงานแต่ละเครื่องเนี่ยนะคะจะมีผู้ต้องหานั่งประจำทุกเครื่อง
ถูก อืม
แล้วก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำงานโดยทั้งหมดเนี่ย27 เครื่อง
ครับ
ตรวจสอบข้อมูลพบว่าตั้งแต่ช่วงมีนาคมจนถึงปัจจุบัน
อืม
แต่ละเครื่องเนี่ยสามารถหลอกลวงได้ประมาณ 1,200 ล้านดองต่อเดือน
อืม
ทั้งหมด 27 เครื่องอยู่ที่ 36,000 ล้านดองต่อเดือน
อ่า
รวมเป็นมูลค่าความเสียหายถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ39 ล้านบาทค่ะ
ถูกต้องครับก็จากการสอบปากคำผู้ต้องหาคือให้การรับสารภาพว่ามีการเช่าบ้านตั้งแต่ 10 ตุลาคมโดยทั้งสองหลังเนี่ยเช่าหลังละ 30,000 จนถึง 40,000 บาท ซึ่งคนงานเนี่ยจะเข้ามาทำงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดยมีรายได้อยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนและหากหลอกได้สำเร็จจะได้เงินเพิ่มเติมประมาณ 25,000 บาทต่อเดือนซึ่งผู้ต้องหาแต่ละคนเนี่ยก็จะแบ่งหน้าที่กันทำงานไม่ว่าจะเป็น เชฟทำอาหารช่างไฟช่างคอมพิวเตอร์เมื่อเกิดปัญหาทันทีซึ่งจะมีการขยายผลต่อไปด้วย
อืม คือเขามาตั้งฐานเป็นแบบครบวงจรเลย
มีเชฟ
มีแบบทุกคนก็ทำหน้าที่กันอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำอาหารให้ เออ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ทำงานหลอกลวงกันไปอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นเลยนะ
เออ โอ้เป็นขบวนการเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
แล้ว ใช่ ซึ่งเดี๋ยวตำรวจก็จะมีการประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรม
ครับ
ทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะโดยมีพลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีลบุตรเจรตำรวจแห่งชาติเป็นผอ.ศูนย์นะคะ
อืม ครับ ครับ
เดี๋ยวตำรวจจะนำตัวของกลางทั้งหมดส่งให้กับพนักงานสอบสวนสน.ลำผักชีเพื่อ
อืม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับผม
โอ้โหนี่ล่ะค่ะนะคะก็คิดว่ามันก็อาจจะมีแบบนี้ในจุดอื่นๆอีกนะแต่ตำรวจก็ต้องไป
อืม
สอบสวน หาแหล่งข่าวหรือว่าใครอาจจะมีเบาะแสอะไรอย่างเงี้ยแจ้งได้นะจะกด191ก็ได้หรือท่านจะแจ้งไปที่1599สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ถูก ครับ
จะได้ปราบปรามให้มันหมดสิ้นไปจากบ้านเราเนาะ
อืมใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาตั้งฐาน
ครับ
นะแล้วก็ไปหลอกคนบ้านเขาเองแต่เขาก็มาตั้งฐานในประเทศไทยไง
อืม
ใช่ไหมล่ะหรือแม้แต่หลอกลวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยอ้างว่าใช้ไทยเป็นทางผ่าน
อืม
อย่างที่ผ่านๆมาซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวแบบนี้มันทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวเห็นไหมนักท่องเที่ยวก็
ใช่ จริง ถูก ใช่
หดหายไปโดยเฉพาะตัวเลขของนักท่องเที่ยวชาวจีนใช่ไหมคะหลายๆคนก็บ่นกันอุบเหมือนกันนะคะ
จริง ก็ คือบรรยากาศเนี่ย เงียบเหงาอย่างที่คุณหนูนาบอกไปผลพวงมาจากเรื่องของแก๊งจีนเทา
ค่ะ ค่ะ
หรือปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมไปถึงอาจจะเป็นในมุมของทางประเทศเขาเองที่มีการรณรงค์เหมือนว่าให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศในการ
อืม
เที่ยวภายในประเทศเองก็มีเหมือนกันนะหรือว่าบางทีเขาจะอาจจะไปเที่ยวในประเทศอื่น
อืมนั่นนะ ใช่อย่างจีนเนี่ยตัวเลขก็ไปอยู่ที่เวียดนามเยอะเลยนะ
มันก็เลยเป็นผลพวง ใช่ในช่วงปีนี้เนี่ยรู้สึกว่ายอดนักท่องเที่ยวชาวจีนไปที่เวียดนามก็ถือว่าเยอะ
ใช่
แล้วก็กลายเป็นทางก็เหมือนเป็นการเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วยของทางเขานะ
ใช่ โอ้ นะคะอ่ะเราก็ต้องช่วยกันเนาะนะคะ
นะฮะ ครับ
อีกเรื่องนึงค่ะไปต่อกันแน่นอนนะคะยังตามกันต่อเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
อ่า ครับ
วันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันอังคารไง
วันอังคารใช่
ที่ประชุมครม.ก็คึกคักนะคะเพราะว่าแน่นอนนะคะ
ครับ มีหลายเรื่อง
ก็ อยู่กันที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็แน่นอนนะคะว่า
ครับ
ท่านนายกจะไม่หารือเรื่องนี้ก็คงไม่ได้ก็คือเรื่องของผลเจรจาชายแดนไทยกัมพูชา
ถูก ใช่
นะคะวันนี้ก็ไปรอกันเลยล่ะค่ะ
ครับ
ว่าท่านนายกจะให้สัมภาษณ์อย่างไรจะแถลงอย่างไรกรณีพิพาทตรงนี้แหละแล้วก็ที่ผ่านมาที่เราเล่าข่าวกันไปเนาะ
อืม ครับ อืม
ก็มีการออกข่าวมาว่าคุยกันแล้วนะเจรจาทางนู้นเขานัดกองกำลังสุรนารีไปคุย
อืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะ ถอยไปแต่กลบหลุมคูเลตให้เดี๋ยวถอยไปแต่กลาโหมกัมพูชาก็บอกเฮ้ยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอนนะ
เออ
ยังตรึงกำลังอยู่อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเดี๋ยววันนี้มาฟังท่านนายกพูดเรื่องนี้เลยดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เองทางคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาเปิดเผยนะภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยระบุเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็พยายามอย่างเต็มที่ในการจะคลี่คลายเรื่องของสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งกันแล้วก็ปฏิบัติงานร่วมกัน หลายภาคส่วนซึ่งผลออกมานายกบอกว่าค่อนข้างสงบเรียบร้อยดี โดยในระดับนโยบายเนี่ยทางรัฐบาลก็ได้ให้หน่วยงานด้านความมั่นคงโดยเฉพาะกองทัพในพื้นที่เนี่ยประสานความร่วมมือระหว่างประเทศตามกรอบความร่วมมือทวิภาคีนะครับโดยได้พูดคุยภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศย้ำว่าทุกหน่วยงานได้มีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายและตนเองก็ได้พูดคุยกับทางพลเอกฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาและสมเด็จฮุนเซนประธานองคมนตรีประธานวุฒิสภากัมพูชา
ค่ะ
ก็มีการประสานงานและก็เจรจาเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนซึ่งผลลัพธ์คือเราสามารถเจรจากันด้วยสันติวิธีทำให้ไม่ต้องมีการปะทะที่รุนแรงเกิดขึ้น นะครับส่วน นายกเองยังระบุว่าในระดับพื้นที่เนี่ยหน่วยงานความมั่นคงและกองทัพก็ได้ประสานกับผู้นำเหล่าทัพของกัมพูชาหลายครั้งนะครับเพื่อพูดคุยเจรจาบริเวณชายแดนซึ่งแต่ละหน่วยก็มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการพูดคุยก็เป็นไปด้วยดีแล้วก็ทางสมเด็จฮุนเซนก็ได้ประสานงานส่งผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วก็
อืม
อดีตรองนายกรัฐมนตรีเพื่อขอความร่วมมือในการแก้ไขแล้วก็มาดูบริเวณที่มีการพิพาทกันโดยได้มาดูเองนะ
อืมเหรอคะ
แล้วก็รายงานให้กับสมเด็จฮุนเซนซึ่งก็เข้าใจตรงกันมากขึ้นอีกทั้งได้มีการปรับกำลังพลในพื้นที่พิพาทให้อยู่ในสถานการณ์ปกติในบริเวณที่มีการพิพาทส่วนพื้นที่อื่นยังมีกำลังพลตามเดิม
ค่ะ
นะครับส่วนทางกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยคือก็ได้ย้ำเรื่องของการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ได้มีการยืนยันว่าทุกระดับมายังกระทรวงการต่างประเทศทั้งสองฝ่ายนะครับโดยยืนยันว่าจะมีการประชุมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
คือมันมีคำถามตอนนั้นไงตอนแรกๆเลยที่เกิดอะจำได้ปะเหมือนแบบกัมพูชาแบบไม่ไม่จะไปศาลโลกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ จะไปอย่างเดียว
เออแต่ตอนนี้ก็บอกว่ายืนยันว่าจะมีการประชุมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนใช่ไหมเออ
ใช่ไหม ใช่
เอาแต่เรื่องที่กัมพูชาเขาจะส่งเรื่องไปยังเขตอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศล่ะคะหรือศาลโลกเนี่ย
ก็เห็นบอกว่า
รัฐบาลไทยของเราว่าไงคะ
ทางรัฐบาลไทยยืนยันว่าไม่รับเขตอำนาจศาลโลกนะครับ
อืม
โดยที่ผ่านมาทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้ดำเนินการผ่านวิธีการทูตนะครับซึ่งเป็นแนวปฏิบัติที่ดีนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับในเวทีสากลผลลัพธ์ที่ออกมาดีมาโดยตลอดและเรื่องนี้ในบางครั้งไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณชนได้เพราะเป็นการเคารพการพูดคุยเรื่องข้อมูลของทั้งสองประเทศนี่คือสิ่งจำเป็นที่
ค่ะ
อาจจะไม่สามารถรายงานได้ตลอด
อาจจะพูดไม่ได้หมดทุกประเด็นอะไรอย่างเงี้ยที่สื่ออยากรู
ประมาณนี้ มั้นก็
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
พูดคุยกันแต่ก็
ท่านนายกก็จะสื่อประมาณนั้นแหละ
บางอย่างมันเปิดเผยไม่ได้แต่ก็มีการพูดคุยกันแล้วอะไรเงี้ยนะ
เออ ใช่ไหมคะก็คือท่านนายกก็พูดโดยคร่าวๆแหละก็ประมาณว่าคือตอนนี้ประเด็นระหว่างไทยกัมพูชาก็ย้ำว่าไม่อยากให้มันเกิดปัญหา
<laughs> ประมาณนั้น อืม
ขัดแย้งหรือสงครามอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันมีแบบนั้นเลย
อืมอืม
ตอนนี้ก็มุ่งขับเคลื่อนพื้นที่เศรษฐกิจระหว่างประเทศมากกว่าสนามรบว่าอย่างนั้นนะคะ
ประมาณนั้น
เออนะคะ
คือเดี๋ยวก็ใกล้แล้วนี่อีกไม่กี่วันเองก็เดี๋ยวต้องดูเรื่องของการประชุม
ค่ะ
JBC ทีหนึ่งเพราะว่าในช่วงนี้มันก็จะมีเขาเรียกอะไรก็จะมีข่าวคราวหรือว่ามีการพูดคุยกันอยู่อย่างต่อเนื่องแหละ นะฮะ
จะเห็นวันนี้นายกกัมพูชาก็ไปขึ้นเวที
ครับ
แล้วก็มีการกล่าวสุนทรพจน์ด้วยนะคะ
เหรอฮะ
ใช่ฉันนะคะเหมือนเวที UN ใช่ไหม
อ๋อ
นี่แหละนะคะก็
ครับ
ก่อนหน้านั้นเขาก็ไปขึ้นเวทีแล้วก็พูดถึง <laughs> เรื่องของเราเนี่ยแหละโอ้ นะคะก็
เออ อ๋อ
ว่ากันไปเขาก็พยายามใช้เวทีสากลเวทีโลกอะไรเงี้ยในการที่จะพูดเรื่องนี้ออกไปในขณะที่เราไม่ได้ขึ้นไปพูดไงคุณนพรัตน์ก็จะอันนี้พูดสั้นๆเฉยๆ
ก็ อืม เข้าใจ
นะคะ
คือที่เขาบอกเนี่ยทางสมเด็จฮุนมาเนสเนี่ยนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยก็คืออยู่ระหว่างการเดินทางไปร่วมประชุม
อืม
ขออภัยการประชุมมหาสมุทรแห่งสหประชาชาติครั้งที่3ที่เมืองนิสประเทศฝรั่งเศสก็มีการโพสต์
ค่ะ
Facebook ส่งข้อความถึงเพื่อนร่วมชาติด้วยประมาณนั้นนะฮะแต่เอาคร่าวๆก็คือว่าย้ำจุดยืนรักษาความสัมพันธ์นะรักษาสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายยึดมั่นแก้ปัญหาผ่านกลไกที่มี
อืม อืม
ก็คือคงจะ
ใช่
เจรจากัน
ค่ะ
ประมาณนั้นได้ไหม
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะฮุนมาเนเขาเคยส่งสารมาถึงประชาชนชาวกัมพูชาจากฝรั่งเศส
ครับ
ยืนยันว่ากองทัพไม่ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ภายใต้อธิปไตย
อืม
แล้วก็ย้ำว่าการเตรียมกำลังการประจำการการส่งกำลังการปรับกำลังการระดมกำลังทั้งหมด
ครับ
ดำเนินการภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา
อืม
เพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนคือคำที่เขาใช้อ่ะ
อ่า
คือเข้าใจการสื่อสารของคำที่เขาใช้ไหม
อืม
คือเขาก็เหมือนจะบอกว่านั่นคือพื้นที่เขาไง
อืม
เออไม่ได้ถอนไม่ได้ถอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ ก็ถ้าเป็นในมุมของ นายกรัฐมนตรีไทยก็คือคุณแพทองธารเองเขาก็พูดเพิ่มเติมเหมือนกันก็จากท่าทีในเรื่องของการลดกำลังของทั้งสองประเทศโดยระบุว่าเรื่องดังกล่าวก็มีการสื่อสารคล้ายกันหลายอย่าง
ค่ะ อืม
การที่จะกล่าวว่าถอยของทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่อยากจะใช้คำดังกล่าว
ค่ะ
ขอใช้คำว่าปรับกำลัง
อ๋อค่ะ
ซึ่งจากการที่ได้มีการร่วมเจรจาพูดคุยกันของทั้งสองประเทศเนี่ยได้มีการปรับกำลังทั้งสองฝ่ายเพราะ
ค่ะ
จะเป็นการให้เกียรติทั้งสองฝ่ายไม่ใช่แค่ประเทศกัมพูชาอย่างเดียวแต่รวมถึงไทยด้วยแล้วก็จากสถานการณ์ดังกล่าวได้มีการเตรียมพร้อมรับมือประเทศไทยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเช่นกันไม่ว่าในกรณี
อืม
ถ้าเกิดการปะทะในรูปแบบใดๆเราต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนอย่างที่ได้เคยกล่าวไว้
แต่ถ้าคือจากที่ตั้งแต่ที่มันดำเนินเรื่องกันมาเนี่ยนะคะเป็นประเด็นกันมาต่างๆนานาจนถึงวันนี้ที่บอกว่าคุยแล้วแล้วก็มีทิศทางไปในแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวดิฉันรู้สึกว่าเสาร์นี้ที่จะมีการหารือการประชุมร่วม
อืม อืมอืม อืม
JBC เนี่ย
อ่า
ที่มันจะ
มันจะไปทิศทางไหนใช่ไหม
คือลักษณะดูเหมือนโอเคมันเหมือนจะอ่อนมันเหมือนกับว่าสถานการณ์มันโอเคแหละมันเริ่มจะแบบมันไม่ได้ดูตึงเครียด
เออ อืมอืม
แต่เราสัมผัสได้ว่ากัมพูชาเขาก็ยังไม่ยอมแหละเขาก็ยังยืนยันแหละ
เขายังมีท่าทีเหมือน
เพียงแต่ว่าเรามีมาตรการตอบโต้ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดด่านอะไรต่างๆที่โอเคเขาก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาก็ได้รับผลกระทบไงเพราะว่าจากตอนที่เขาอย่างที่บอกเขาส่งสารจากฝรั่งเศสไปถึงชาวกัมพูชา
ถูก อืม อืม
มีอีกข้อความหนึ่งที่เขาพูดว่าไอ้4จุดนั้นน่ะ
อ่า
นะที่เขาบอกว่าเขาก็จะส่งเรื่องไปว่าให้มันเป็นพื้นที่เขาอะไรเงี้ยเขาจะไม่มาหารือนะเขาก็จะยืนยันว่าเขาก็จะส่งให้ศาลโลกตัดสินเขาจะไม่ดึงมาหารือแล้วเขาขอให้สื่อมวลชนและประชาชนในกัมพูชาเนี่ย
อืม อ่า อืม
อยู่ในความสงบ
อ่าฮะ
เชื่อมั่นในรัฐบาลและกองทัพ และงดเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ชัดเจน
โอ้โห
ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลาย
อืม
อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นที่จับตามากๆเสาร์นี้
อ่า จริงจริงจริง
ว่าการเจรจาหรือการพูดคุยมันจะออกมา แบบไหนยังไงมันจะได้ไหมมันจะคุยกันได้ไหม
คือ ไอ้ตัวทางถ้าถามว่าทางเราเองเราก็คือถ้าถามไปในมุมผมเองผมก็อยากให้มันแบบคลี่คลายในสถานการณ์ที่มันดีขึ้นมันเป็นในเชิงบวก
คือเราก็พยายามรอมชอมแหละที่บอกไทยนี้รักสงบเนี่ยนะแต่ว่าก็ดูกัมพูชาเขาพยายามที่จะเดินหน้าตลอดเลยนะคะ
เออ ใช่ อ่าฮะ ใช่
โอ้เพราะฉะนั้นเราดูว่าเอ๊ะสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันไปถูกทางจริงๆแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องว่ากันไปแต่อย่างที่บอกว่าท่านนายกก็บอกมันก็มีหลายประเด็นที่อาจจะยังพูดตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ที่เราไม่รู้หรือเปล่าที่เขาจะไปคุยกันในเวที JBC อะไรแบบนี้นะ
ก็ต้องดู
ก็ต้องรอติดตาม
ใช่ต้องดูท่าทีทีหนึ่งแล้วก็ยังไงตอนเนี้ย
อืม
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเองเรื่องของการติดตามข่าวตอนนี้ก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณหน่อยก็คืออาจจะเช็คแหล่งข่าวเอาที่มันเป็น
ค่ะ ค่ะ
official หรือว่าเป็นแหล่ง
เวลาที่เราจะแชร์หรือเราจะโพสต์อะไรออกไปอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันจะมีเรื่องของ
ใช่
fake news อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่
ใช่ไหมแล้วก็คนที่เขาทำหน้าที่ทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นเราหรือเขาก็จับจ้องตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ถูกต้องนะครับ
พยายามเนาะเดี๋ยวจะไปผิดกฎหมาย
ก็ พยายามดูในเป็นสื่อเป็น official ของทางหน่วยงานหรือเป็นสื่อหลักนะที่มีการรายงานระบุ หรือว่าเป็นทาง official ไปเลยแบบทางหน่วยงานที่มีการแถลงออกมาอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะโอเคกว่าเพราะว่าทีนี้เนี่ยในเรื่องของการแชร์เพราะมันคลาดเคลื่อนหรือเป็น
ใช่
fake news ไปเพราะช่วงนี้มันก็มีมาเยอะนะ
ค่ะ ใช่
อืมนะฮะ
ไปดูบรรยากาศที่ด่านชายแดน
ครับ
นะถาวรช่องจอม
อ่าฮะ
ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงสุรินทร์กันหน่อยนะคะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้นะคะก็หลังจากที่มีการเปิดด่านวันแรกเพียงวันเดียว
อืม
วันนี้ปิดแล้วค่ะเมื่อวานนี้ยังผ่านเข้าออกได้
อ่ะ ครับ
นี่ค่ะดูภาพเลยนะคะวันนี้ปิดแล้วนะคะรั้วน้ำเงินแดงๆเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โห ฮะ
ปิดอีกครั้งในวันนี้โดยด่านจะปิดจะเปิดเฉพาะจันทร์พุธศุกร์วันนี้วันอังคารไง
จันทร์พุธศุกร์อืมอืมอืม
เปิดจันทร์พุธศุกร์ 8 โมงเช้าถึงบ่าย
ครับ
3 วันนี้ก็เงียบเหงาแบบนี้เลยกริบเลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็วันนี้ตม.สุรินทร์ก็ผลักดันชาวกัมพูชา 49 คนเป็นชาย
ครับ
28 หญิง 21 ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่และต่างจังหวัด
อืม ครับ
เพื่อกลับภูมิลำเนาโดยมีตม.กัมพูชาก็มารอรับที่ประตูหน้าด่านฝั่งกัมพูชา
อืม
และเจ้าหน้าที่ก็หลังจากเคลียร์เรียบร้อยแล้วผลักดันกลับไปเรียบร้อยแล้วก็นั่นแหละปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทางกัมพูชาเขาก็เอารั้วเหล็กลวดหนามมาปิดกั้นเหมือนกันนะ
อืม
ส่วนการค้าชายแดนก็อย่างที่บอกอะมันก็เงียบเหงาละค่ะร้านค้าหลายร้านก็ปิดตัวลง
อืม
ส่วนใหญ่เป็นร้านของพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชานั่นแหละเขาก็ปิดร้านทำไมก็กลับประเทศไง
อืม
เขาก็ไม่มั่นใจถูกไหมมันก็ต้องผลักดันกลับไปไง
ถูก
นะก็รอให้สถานการณ์คลี่คลายก่อนเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเปิดร้านอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะแต่ก็มีพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาบางส่วนที่เขาตัดสินใจพักค้างคืนในฝั่งไทยนะ
อ๋อเหรอฮะ
เพื่อที่จะสามารถเปิดร้านขายสินค้าได้ทุกวันเพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ต้องการหารายได้เลี้ยงชีพ
ใช่
ค่าอาหารค่าห้องพักค่าเช่าร้านเพราะว่าเขาก็บอกว่าเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่ถ้าเขาจะตัดสินใจกลับไปที่กัมพูชาอย่างเดียวมันก็ไม่มีรายได้อะไรเลย
คือมันก็ต้องยอมไปต่ออ่ะ
ซึ่งชาวกัมพูชาที่ค้าขายในฝั่งไทยก็บ่นบอกว่าตอนนี้ทำมาหากินยากลำบากอยากให้รัฐบาลกัมพูชา
อืม ฮะ อืม
ก็คือของเขาอะนะแล้วก็รัฐบาลไทยเนี่ยเจรจากันอย่างสันติ
ครับ อ่าฮะ ครับ
หลีกเลี่ยงผลกระทบต่อประชาชนตาดำๆที่หาเช้ากินค่ำ
อืม ครับ
ตามแนวชายแดนเพราะจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบหนักเลยถ้าเกิดว่า สถานการณ์มันบานปลายนะคะ
อืม
สถานการณ์มันบานปลายก็จะแบบก็จะหนักเลย
จริงๆนี่คือมุมสะท้อนเลยนะ
ใช่
ว่า พอเราเห็นแบบโอเคมันเป็นภาพใหญ่ที่มีทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยหรือว่าเจรจากันหรือว่ามันเกิดเรื่องแต่ทีเนี้ย
อืม
คนที่ผลตามมาก็คือคนที่อยู่บริเวณโดยรอบอย่างแถบชายแดนเองหรือว่าแม้กระทั่งคนที่อยู่ในพื้นที่มันก็ได้รับผลกระทบเรื่องของการค้าขายการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจากเคสกรณีก่อนหน้านี้ผมขอยกตัวอย่างก็คือเคสที่ทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราอีกด้านหนึ่งเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เราใช้มาตรการหนักทีนี้เนี่ยเรื่องของการสัญจรจะข้ามฝั่งไปมามันก็ลำบากการใช้ชีวิตอีกเหมือนกันประมาณนั้น
ค่ะ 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 ซึ่งตรงนี้แหละนะคะที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
กับเชิงสุรินทร์เนี่ยพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ค่ะ
อืม
บอกไปพบปะประชาชนในพื้นที่แต่พรุ่งนี้เปิดด่านนะพรุ่งนี้วันพุธไง
อ่า อ๋อใช่พรุ่งนี้วันพุธ
พรุ่งนี้เปิดด่านนะก็น่าจะคึกคักหน่อยนะ
ถูก ก็เห็นโมทางคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ระบุเลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ11มิถุนายนเนี่ยเดี๋ยวทางคุณอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยพร้อมคณะก็เดี๋ยวจะ ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะโดยช่วงเช้านี้ก็จะเดินทางไปที่สนามบินบุรีรัมย์นะครับอำเภอสตึกจากนั้นเดี๋ยวก็จะเดินทางมายังที่อำเภอกาบเชิงนะครับแล้วก็จะมีการประชุมในเรื่องประเด็นความมั่นคงรวมไปถึงมาตรการในการสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่7จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
นะครับทั้งนี้นายกก็เดี๋ยวจะมีการตรวจเยี่ยมแล้วก็มอบสิ่งของบำรุงขวัญแล้วก็ ให้กำลังใจแก่กำลังพลนะครับรวมไปถึง
อืม
การรับประทานอาหารร่วมกับกำลังพลแล้วก็นายก
อ๋อเดี๋ยวจะไปร่วมรับประทานอาหารกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ใช่ใช่ ถูกครับแล้วก็หลังจากนั้นเห็นบอกเดี๋ยวจะออกเดินทางไปยังจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นี่แหละก็ไปพบปะพี่น้องประชาชนแล้วก็พูดคุยถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน
ค่ะ ก็คงจะไปรับฟังเสียงแหละใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อนะคะ
ก็ คือก็ควรจะต้องถามในมุมผมก็โอเคล่ะก็คือมันควร
ค่ะ
หมายถึงว่าไปฟังมุมรอบด้านว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบไหมหรือว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรท่านจะได้เห็นภาพรวม
คือมันก็ได้รับผลกระทบแหละแล้วเราก็เข้าใจแต่ว่าถ้ามองในมุมที่เราทำข่าวหรือว่าฟังอยู่เนี่ยชาวบ้านเขาก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยหรือกัมพูชาเองเขาก็เห็นเหมือนกันว่าอยากให้เจรจากันด้วยสันติวิธีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ถูก ใช่
คือเท่าที่ดูอะแนวโน้มเนี่ยของเราเนี่ยเราก็พยายามสันติวิธีนะ
อ่าฮะ
เพียงแต่แค่ว่าเราจะไม่มีมาตรการตอบโต้เลยนิ่งเฉยไปขนาดนั้นมันก็คงไม่ได้เพราะตอนนั้นที่บอกมีรายงานว่าเขารุกมา200เมตร
อ่าฮะ
ขุดหลุมคูเลตอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหม
อ่าฮะใช่
เพียงแต่ว่าเราก็พร้อมเจรจาแล้วเขาพร้อมเจรจาหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่านายกเองเขาบอกว่าก็ย้ำมาโดยตลอดนะ
ครับ
เรื่องสันติวิธีไม่ต้องการให้เกิดการสูญเสียไม่ต้องการให้ประชาชน
อืม
ได้รับผลกระทบแต่ จะไม่ยอมให้ใครรุกล้ำอธิปไตย
อืม
ถูกต้องไหมล่ะมันก็ต้อง
ถูก
มันก็ต้องมีตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ ใช่ถูกต้อง
เช่นเดียวกันเขาเองก็ไม่ต้องการให้เราไปรุกล้ำเราเองก็ไม่ต้องการก็คือเอาง่ายก็ต่างคนต่างอยู่แต่ตอนนี้มันมีข้อพิพาทกันอยู่ในการ
อืม อืม
อ้างสิทธิ์อะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ครับ
ที่มันมีอีกเรื่องนึงปิดท้ายสั้นๆ
อ่าฮะ
วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไปถามคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ อืม
คุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นใครล่ะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไทยกัมพูชาคุณตั้มนพรัตน์
คือเห็นบอกว่า เขามีต่างด้าวใช้บัตร30 บาทรักษา
มันมีการรายงานไง
ใช่มีออกมาแล้วบอกว่ามันไม่ได้ใช้ได้ที่ไหนล่ะ
มีแพทย์เขาออกมาเปิดเผยว่าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงแนวชายแดนไทยกัมพูชา
เออ
มีชาวกัมพูชามาสวมสิทธิ์บัตร30 บาทรักษาทุกที่ของคนไทยนะ
โอ้โห
ซึ่งท่านก็ดำเนินเรื่องนี้อยู่นี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม ใช่ใช่ก็เห็นบอกช่วงเช้าวันนี้เองเนี่ยทางคุณสมศักดิ์เทพสุรินทร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่ว่ามีแพทย์ออกมาเปิดเผยนะว่าที่โรงพยาบาลแถบชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมีชาวกัมพูชาเนี่ยสวมสิทธิ์บัตร30
ค่ะ
บาทรักษาทุกที่ของคนไทย
ค่ะ
นะครับโดยระบุว่าเรื่องของปัญหาแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยตนก็ได้ทำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.แล้วเพื่อให้ทางกระทรวงเนี่ยทำหน้าที่อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของโรคระบาดที่ในอดีตเนี่ยมีหลายโรคเข้ามาในไทย
อืม
ซึ่งก็มีหลายพระราชบัญญัติที่ขัดต่อหลักการตนจึงขอปรับเปลี่ยนเพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขได้ทำงานแล้วก็
อืม อืม
เมื่อถามว่า
คือตอนแรกเนี่ยคำถามอาจจะสื่อถามไปไงแต่ว่าท่านก็พูดถึงเรื่องโรคระบาดใช่ไหม
โรคระบาดก่อน
สื่อก็เลยถามย้ำไปว่าแล้วเดี๋ยวก่อนสรุปตรวจสอบไหมว่าสรุปมันมีการสวมสิทธิ์จริงไหมคะท่าน
ท่านก็บอกว่า เป็นรายๆไป
อ่า
คงไม่ได้มาถึงตนแต่น่าจะอยู่ในระดับเจ้าหน้าที่เช่นบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลนก็ได้ปรับแก้ปัญหาภาพรวมแล้วก็ถามอีกว่า
อ่า
ต้องเป็นประชาชนชาวไทยจริงๆใช่หรือไม่ถึงจะมีสิทธิ์ใช้บัตร30บาทรักษาทุกที่ได้คุณสมศักดิ์ระบุเลยใช่ ใช่ตามที่มีคลิปออกมาว่าตนได้ขอกรรมการควบคุมโรคติดต่อให้มีไบโอเมตริกตนก็ยังตกใจเพราะคิดว่าคนคงจะเห็นว่าแพงมากแต่เครื่องหนึ่ง
อืม
15,000 บาทถ้า 30 โรงพยาบาลที่ชายแดนซื้อเครื่องนี้ก็เป็นเงิน
อืม
400,000 กว่าบาทเท่านั้นซึ่งเครื่องนี้สำหรับตรวจม่านตาเราไม่สามารถออกรหัสให้คนต่างด้าวได้
อืม อืม สรุปว่ามันตรงประเด็นอยู่ใช่ไหม
<laughs> ผมก็ยังพยายามเนี่ยผมพยายามอ่านให้ฟังเนี่ยแต่มันก็เหมือนยัง
เออ เหมือนท่านยังตอบแบบ
ตอบอีกไม่ชัดอ่ะ
ไม่ชัดเจนอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ชัดว่า หรือไม่
เออสวมสิทธิ์จริงปะ
ใช่
ถ้าสมมุตินะ
<laughs>
สมมติว่ามันมีคือตอนนี้มันเป็นดราม่าอยู่แหละมันคงต้องมีการตรวจสอบเราเข้าใจแต่ทีนี้ว่าอ้าว
จริง
แล้วยังไงอ่ะ คือหมายถึงว่าแล้วทำไมถึงมาสวมสิทธิ์ได้อ่ะมันต้องมีกระบวนการอะไรไหมยังไงอันนี้มันก็ต้องตรวจสอบใช่ไหมล่ะ
จริง มันก็ต้องมีสิคือมันก็อยู่ดีถ้าสมมติมีข่าวออกมาว่ามีการอยู่ดีๆเป็นคนชาวต่างด้าวสมมติชาวต่างด้าวใช้สิทธิ์30บาทรักษาที่
อืม อืม
มีการแบบนี้ออกมาคือมันมีมูลออกมาเขาต้องตั้งกรรมการสอบหรือว่าต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงว่ามันมีใช่หรือไม่
อืม
ถ้ามีการสวมสิทธิ์แล้วมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการอย่างไรแล้วก็ท่าน คือเขาต้อง
คือถ้าฟังจากคำตอบของท่านอาจจะงงๆนิดนึงอ่ะอาจจะแต่ว่าเอาง่ายๆว่าท่านก็บอกว่าต่างด้าวใช้บัตร30
ยืนยันอ่ะ ใช่ใช่ อ่าฮะ
บาทรักษาทุกที่ไม่ได้
ไม่ได้อืม
แต่ว่ามันมีจริงหรือเปล่าล่ะอันนี้ก็คงจะต้องไปตรวจสอบกันนะคะว่า
ครับ
จริงไม่จริงอย่างไรแต่ไม่สามารถใช้ได้นะคะบัตร 30 บาทรักษาทุกที่มันของคนไทยเท่านั้น
อ่ะ ก็ ท่าน ถูกครับ มันสิทธิ์ของคนไทย
นะคะ
<laughs> ไม่ใช่ของต่างด้าวนะแล้วก็
เออ
เดี๋ยวท่านผมคิดว่าท่านทราบเรื่องนี้แล้วสื่อก็ถามแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีเรื่องของการตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งแหละ
ค่ะ
นะฮะ
นะคะอ่ะประมาณนี้เนาะก็ยัง
ครับผม
<laughs> เป็นประเด็นที่ต้องดิฉันว่าก็ต้องเกาะติดไปล่ะโดยเฉพาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์มันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วก่อนถึงการประชุมเวที
จริง
JBC จะเป็นยังไงในวันเสาร์ที่14เนาะเดี๋ยวก็คงได้ติดตามกันแล้วก็รวมถึงพรุ่งนี้ท่านนายกก็จะลงพื้นที่ไปที่ชายแดนไทยที่สุรินทร์ด้วยเดี๋ยวคงจะได้ติดตามบรรยากาศกัน
ใช่ใช่ ถูก เดี๋ยว ถูกต้องเลยนะครับผม
ได้ขอบคุณคุณตั้มนะคะ
ขอบคุณคุณหนูนาครับขอบคุณคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับผม
พักกันครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
FM 91. Traffic.